วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน กติกาง่ายๆมึงจับคู่กันแล้วมึงก็มองหน้ากันใครหัวเราะก็แพ้แค่นั้นเองถ้าเกินแพ้นะ <laughs> แพ้ ใครชนะได้กินฟรี 1 2 3เจ๋งเจ๋งแย็บแย็บแย็บหลบแบบสมรักดินั่นน่ะไหวหน่อยไหวหน่อยนั่นน่ะไหวหน่อยลงต่ำลงต่ำ
กด subscribe
อร่อยเขาไปขายที่ไอ้นี่
อะไรวะ
ที่ตลาดที่ซื้อมาให้กินไง
นี่
เอาละฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันแป๊บซี่มาแป๊บซี่มา แป๊บซี่มา โอ้โหน้ำแข็งมีให้กูแค่นี้เจ๋ง แล้วยังไม่ทันโอ้โหโอ้โหมึงเขย่า ไอ้สัตว์
ยัง เดี๋ยวโอ้โห
หาเรื่องแหมเสือกเขย่าก่อน แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเอาใจร้อนหนึ่ง
เหมือนเลย
สวัสดีครับเปิดรายการ ก็ วันนี้ไม่มีจูนรถนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันพอดีอากาศหนาวๆฝนตกดูฝนตกก่อนฝนตกเราก็เลยสั่งอะไรมากินเล่น เป็นร้านน้องนะฮะเป็นพิซซ่า ก็เลยสั่งมาอุดหนุนเนี่ยคนละถาด ดูก่อนเลยน่ากินเปล่าโหได้อยู่
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้เราจะไม่บอกที่อยู่ของร้านนี้นะครับถ้าอยากให้บอกก็ให้เจ้าของร้านมาจ่ายตังค์อีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันตอนนี้เสียกันถาดละ79 บาทใช่ไหม79 หรือ 59วะ
79
79เป็นไซส์กลางมันจะมีเล็กกลางใหญ่ อันเนี้ยคนละถาด ก็จะมีผมมีไอ้เจ๋งไอ้ตอนไอ้ต่างไอ้เต้ยแล้วก็บิ๊กคือสั่งกันคนละถาดเนี่ยสั่งคนละถาดแต่คราวนี้ผมมีเกมมาจะให้เล่นใครชนะได้กินฟรีต่างเล่นเปล่า
เล่น
เล่นไปเรียกพวกมามีใครจะเล่นบ้าง จะได้อธิบายทีเดียวถ้ามีคนเล่นเพิ่มเล่นป่ะเจ๋ง
เล่น
เล่นไหม
เล่น
มาเลยเล่นไหม
เล่น
เล่นเหรอ
เล่น เล่น เล่นฟรีอยู่แล้วคนนี้ ฟรีเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัส
อ่ะงั้นถ้าชนะไม่ต้องกิน
มายังมายัง
เอ้ยฟรีเนี่ย
ฟรี
แต่บอกไว้ก่อนนะครับ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้กินฟรี มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะฮะ
ถ้าใครแพ้คุณจะได้ออกจากบ้านเอฟ
ใครแพ้ก็ถูกตัดสิทธิ์ออกจากอ้วนจูเนอร์ไปเลย
เอฟมันเก่าแล้วมึงเอาใหม่ดิมึงเอาบ้านใหม่
อ๋อโอเค ถ้าคุณแพ้
เรียบร้อยเนี่ยแหละกูรู้แล้วใครกินฟรี ใครได้กินฟรี
พี่เดียเล่นด้วย
โอ้โห น้ำยาปู400กว่าบาท
ไม่เกี่ยวกันนี่เขากำลังเล่นเกมหลบกล้องหน่อยถ่ายกล้องอยู่
เกมอะไรขอโทษค่ะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปก้มก้มก้ม นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเฮ้ยมันติดไอ้เนี้ยเร็ว
โอ้กูเป็นเมียไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นเกมอยู่ไอ้ตังตักสั่งหน้าอะไรไป
ค็อกเทลอะ
ไอ้บิ๊กสั่งหน้าอะไร
เอาไปเยี่ยน
ไอ้แจง
ไส้กรอกแฮม
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาเร็ว มานี่ก่อนไอ้เต้ยสั่งหน้าอะไรหน้าอะไรก็ได้มันบอกว่าหน้าอะไรก็ได้เดี๋ยวให้ดูหลายๆหน้าก่อนอันนี้ของไอ้บิ๊กมั้ง
ปูอัด
อันนี้ Hawaiian
ใช่ป่ะ นี่ครับไอ้บิ๊ก ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไม่ร้อน อันนี้อะไรวะ
ฮาวายเอียน
อ๋อกูสั่งไปฮาวายเอียน2อันนี้อะไรวะเฮ้ยนี่ของกูนี่ของกูไม่ใช่ไม่มีสับปะรด
ฮาวายเอียน
เฮ้ยอันนี้ของไอตอนนี่ใช่ป่ะ
นี่ซีฟู้ดค็อกเทล
ซีฟู้ดไอตอน
ฮาวายเอียน
อันนี้ของไอเต้ยมั้ง
อันนี้บวช
เออกูสั่งปูอัดให้เต้ยที่กูบอกมึงให้จดไว้อะ
ใช่
ปูอัดชีสอะมีชีสด้วยอันเนี้ยอันนี้ฮาวายเอียนเหรอวะ
อ้าว
กูสั่งอะไรบ้างแล้วกูลืมแล้วเอาเป็นว่า กูจะถามว่ามีใครจะเล่นไหมถ้าเล่นเกมกับกูได้กินฟรีถ้าชนะนะมีแค่คนเดียวถ้ามึงไม่เล่นมึงก็เสีย79 บาทปกติเล่นเปล่าต่างเล่นแล้วไอ้บิ๊กเล่นเปล่า
เล่นเล่นเล่น
ไอ้เต้ยเอาเปล่าเฮ้ย
ไม่เอาขี้เกียจเล่น
มึงได้กินฟรีนะเว้ย
เออไม่เป็นไร
ฟังกติกาก่อนไหมเผื่อมึงเปลี่ยนใจ กติกาง่ายๆมึงอยากพูดกันแล้วมึงก็มองหน้ากันใครหัวเราะก็แพ้แค่นั้นเองใครหัวเราะก่อนแพ้
ร่วมสนุก
ห้ามเห็นฟันอ่ะมึงจะยิ้มแบบแบบนี้ก็ได้
ใช่เหรอพี่
ไอ้ทำมึงก็ตีนะ
ตลกเหรอ
เอาเปล่าเล่นมาเต้ยแค่ไม่หัวเราะเฉยนะ
ไม่เอาขี้เกียจเล่น
เอางั้นมึงก็เสียตังค์มา79 บาท
เจ๋ง
เบิกไอ้จัดเหมือนเดิม เอาให้เต้ยไปก่อนเลยเอาของมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยอมเอาฟรีงั้นพอดีเลย2 คู่มีมึงแค่2 คน เอามึงจับคู่กัน4 คนเอาน้อยออกมากูถ่ายให้
อ้าวแล้วพี่อ่ะ
เอ้า
เอาจับคู่จับคู่
กูให้กินฟรีมึงไม่เอาใช่ไหม
เขาเป็นคนเลี้ยง
เอามาดิมา
อย่า
โอจับคู่
เอ้ย เอาลุก
ถ้าสมมติออกดำ2 คนก็เป็นคู่กันไปเลยหรือไง
เออไปคู่แหละ
อ่ะขาวกับดำนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่คู่กันเลยเฉยๆนี่มึงดำคู่กันนี่เขาขาว
นี่ดำนี่ดำคู่เลย
ไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคเอาหน้ามือกับหลังมือไม่เอาขาวกับดำตอนออก1
เอาเลย
คนใครจะอยู่กับตอน
เออเนี่ยก็อยู่แม่งอย่างงี้ทั้งวันอ่ะ เนี่ยอยู่อย่างงี้ทั้งวัน
แหมใจเราตรงกันแล้วเนี่ย
ไปจ่ายตังค์ไปไม่ต้องเล่นกันแล้ว
เป็นมือเป็นมือ
ไอ้สัตว์จะได้เล่นไหมเนี่ย
เป็นมือเป็นมือ เปลี่ยนมือก็แล้ว
อ่ะเอามาไอ้เหี้ย
มือเดิมมือเดิม
มันยากว่ะเนี่ยโอ้โหไม่จบไม่สิ้น
อ้าวเฮ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้บิ๊กออกไปอยู่ไอ้ตอนเลยบิ๊กอะ
โหหน้าวิกอย่างฮา
โถ่ ไอ้สังหากว่าไอ้เหี้ย
ใครจะเริ่มก่อนคู่ไหนเริ่มก่อน
โน่น
คนที่ชนะของแต่ละคนต้องมาชิงกัน เข้าใจป่ะเอาใครก่อนเอาต่างให้เกียงก่อนก็ได้ห้ามเห็นฟันมายืนต้องยืนใกล้ๆกันต้องอยู่ในกระเบื้องแผ่นเดียวกันด้วยเป็นกติกาฮะ กระเบื้องแผ่นเดียวกันเจ๋ง
โอ้คนละแผ่นเถอะ ไม่คนละแผ่นแต่
ไม่ได้
มันใกล้ไป
ชิดกัน
แผ่นเดียวกันมึงก็โยก
แล้วผมอ่ะ
อุ้ยผมกับพี่บิ๊กไม่ได้นะ
ไม่ได้แต่มันต้องแผ่นเดียวกัน
ไม่ถ้าแผ่นเดียวกันผมกับพี่บิ๊กอยู่นี่นะ ไม่ได้นะ
ได้
มันไม่เห็นด้วยยิ้มเนี่ยอยู่เงี้ย
เอาเร็วเร็ว
ครับ
ห้ามเห็นฟันอ่ะห้ามหัวล้อให้เห็นน่ะ อ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้อย่าตอนไอ้พวกนี้ช่วยได้เฮ้ยมึงต้องมายืนคนละฝั่งช่วยมัน
ช่วยอะไร
มาช่วยไงมึง
ช่วยต่างช่วยต่างมาช่วยต่างด้วย
ช่วยต่างคนนึงช่วยเจ๋งคนนึง
มาเดี๋ยวผมช่วยตัง
เฮ้ยกูช่วย
พี่เจ๋งไม่ต้องช่วย
ไอ้เจ๋งโอ้โหพวกเต็มหลังเลยจัด เอายังเดี๋ยวกูจะนับนะนับแล้วเริ่มเลยนะ 1 2 3ใครขำก่อน อด ห้ามออกเสียงนะครับห้ามออกเสียงทำหน้าทำตาทำท่าได้อย่างเดียว ดูดปากอะไรสัตว์ ไหนยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อ้าว
ห้ามออกเสียงห้ามออกเสียงต่อ เฮ้ยมึงอย่าส่งเลยมึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อไม่มีใครแพ้ชนะสักทีวะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ห้ามมาปากเลยเอาห้ามมาปากเลยเอาเพิ่มกฎ
เดี๋ยวมันออกอากาศไม่ได้
ไอ้เจงขำแล้วกูว่ายัง โอ้ยมันยากเย็นอย่างวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ผมว่าพี่เจ๋งเงียบ
เจ๋งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ยืนเฉยๆดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูเอาแม่งเล่นจริง ไอ้เหี้ย เสียวคอเลย แม่งเล่นจริงอ่ะ
ยอมนะ
กูแค่แกล้งอ่ะไอ้เหี้ยมึงเอาจริงอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวพี่บิ๊กใช้คอกูทำไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาต่างผู้ชนะเอารอเอาบิ๊กอยู่ใกล้ๆต้องใกล้ๆเลย1 2 3ใครเห็นฟันก่อนแพ้นะ ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้บิ๊กแพ้
พี่บิ๊กโดนแล้ว เรียบร้อยไอ้เหี้ยไอ้บังแม่งเถื่อนกว่า
โอ้โห ไม่เถื่อนไม่ว่าเนี่ยเปียกไปทั้งหน้าแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหลือคู่ชิงไอ้บิ๊กแพ้แล้ว
เนี่ยแหละมึงก็ต้องเจอไอ้ตังไอ้
อ้าวคู่ชิง
เล่นกูให้เยอะเมื่อกี้
นี้เรามีกฎเพิ่มนะฮะเราให้อมน้ำไว้โอ้โห
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ห้ามขำไง ห้ามขำ
ได้
เอาอมไว้
ไม่อยาก
เร็วเร็วเร็ว มึงก็ห้ามขำแค่นั้นเอง
ได้ตังขำดีกว่าพี่ตอง
เอากันแล้วแต่มึง
อมนิ่งๆพี่อะ
เอาแล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึง มึงต้องอดให้ได้เอาอมก่อนเลยเอาเร็วตอน
อมเลยเหรอ
อมไว้อมไว้ เร็วเร็วดิ
อย่าขำดิเดี๋ยวมันพุ่ง ไม่ต้องแดกกันแล้วเอาเนี่ยเอา
โอเค
อันนี้เจ๋งครับ
น้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำกิน
ลืมถาม
น้ำกิน
มึงด้วยนะ
ไม่พี่จะขำเลยถ้าพี่ขำผมก็เปียกดิ
อ่ะ
เร็วไม่กระโดดสักทีไอ้เหี้ย
ถ้ามึงขำกูเปียกเลย
พิซซ่าไม่ร้อนแล้วไอ้สัตว์
เอ้า คนละ34 บาทไปจบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมาโกงแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
หนังรอ
เอาตัง อมไว้อมไว้ไหนอ้าปากเงยหน้าขึ้นอ้าปากมีน้ำเปล่า โอเคโอเคโอเค เอายืนใกล้ๆกันยืนใกล้ๆกัน แล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้วมายืนยืนมายืนมายืนเร็วๆถ้ากลืนแพ้นะ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
แพ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่ได้บอกว่าเริ่ม
อ๋อโอเค
ยังถือว่ายังไม่จบถือว่ายังไม่จบ ถือว่ายังไม่จบ ถือว่ายังไม่จบ เดี๋ยวเร็วเร็วถ้ากดเริ่มเมื่อไหร่ใครเกินก่อนแพ้เลยยังอมใหม่อมใหม่อมใหม่แหมอย่ามาโกงเอาใหม่เอาใหม่กินไปนะกินไปอึ๊บไปอึ๊บ อึ๊บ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 
ไอ้ยี่กว่าจะได้เล่น อิ่มแล้ว
เอาเร็ว
ไม่กินPIZZAแล้ว
เฮ้ย อิ่มน้ำเหรอไหนจังน้ำหรือว่าปากด้วย โอเคโอเคโอ้มีเสียงมีเสียง
โอ้ยตังไอ้เหี้ย แล้วมึงพุ่งขึ้นมาไงมึงกลัวแล้วอ่ะ
เร็วดิเนี่ยมึงจะหลอกให้ต่างพุ่งไง
กูลงก่อนดีกว่า
เบิร์นรอเดี๋ยวขอเสียงอีกทีนึง เอายืนคู่เลยยืนคู่เลยยืนคู่เลยห้ามเห็นฟันห้ามเห็นฟันนะ ยืนใกล้ๆกันห้ามออก
นั่นละ
เอาหนึ่งสองสามเริ่ม เฮ้ยห้ามจับห้ามจับห้ามจับดีกว่าห้ามจับดีกว่าห้ามจับดีกว่า จำไว้ถ้ามึงไม่ได้แดกมึงต้องพุงใส่หน้าแม่งเลยไอ้เหี้ย เอาให้คุ้ม เฮ้ยหันหน้าชนกันดิตอนมึงไปตุย ไปตุยหลังแล้วนี่เลย เดี๋ยวมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มาเอาหน้าผากชนกันเดี๋ยวให้เจ๋งทำให้ขำดีกว่าใครขำก็แพ้
มันก็หันหน้ามาทางผมเลยตอนพ่นอ่ะ
ไม่มึงยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้ ไปยืนตรงไกลๆดิไปยืนตรงนั้นกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
ตบปากเลยนะ
กล้องไม่เห็น
เดี๋ยวผมยืนนอกดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้มันก็ไม่เห็นมึงดิ
เห็นนี่ไง
เดี๋ยวพวกมึงพุ่งใส่มานะเข้าใจป่ะหันหน้าไปพร้อมกันเลย มันไม่เห็นมึงก็ไปยืนไกลๆตรงนั้นก็ได้เออยืนติดเลยแล้วก็ทำเสียงทำเหี้ยอะไรของมึงก็ได้เอาให้ขำเลย
โอเค
เอาละฮะ
ตบปากคนอย่างเงี้ย
หนึ่ง ไอ้เจ๋งมันแล้วมันจะเห็นไหมล่ะน่ะ
เดี๋ยวผมยืนตรงนี้ก็ได้
เออ
แล้วยัง
ไม่เห็นมึงไปยืนหลังมากทำไมแล้วไอ้เจ๋ง
เหยียบไปนู้นเหยียบไปนู้น
อยู่ตรงกลาง
โอเค
หนึ่งสองสาม เจ๋งเจ๋งแย็บแย็บแย็บหลบแบบสมรักดินั่นน่ะไหวหน่อยไหวหน่อยนั่นน่ะไหวหน่อยลงต่ำลงต่ำลงต่ำต้องมองครับทุกคนต้องมองหันไปมองเจ๋งครับหันไปมองเจ๋งหันไปมองเจ๋งนี่เป็นไงยกหลบให้ไวให้ไวเจ๋งเจ๋งแน่ซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแน่ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยต่อยท้องต่อยท้องอุ้ยอันนั้น ยังไม่มีใครยอมกันนะยังไม่มีใครยอมฮะขำกันอยู่ในคอนะ
อย่าหันหน้าไปหันหน้าไป
ขำกันอยู่ในคอนะฮะนี่มองตามมองตาม ใครจะได้แดกฟรีต้องแบ่งเจ๋งด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยววางนี้ก่อน
ใครเกินไปแล้ววะเนี่ยไหนขอเสียง โอเคโอเคโอเคโอ้เค
โอ ยสัตว์เสียวชิบหายเลย
มึงยืนไกลๆดิ เอานะฮะใครจะได้แดกฟรี
แม่งวางแผนกันแล้ว
คือมันต้องมีคนนึงเต็มหน้าคนนึงอ่ะมันจะคุยกันวางแผนเฮียอะไรมึงบ้าเปล่ามันอมน้ำอยู่เร็วเดี๋ยวลูกกูเข้ามาเร็วไปหนึ่งสองไป เจ๋งมึงปกติมึงฮากว่านี้วันนี้มึงเล่นไม่ฮา มีมุกไหมมีมุกไหม มีมุกไหม
มีแต่เปลือกหอย ไหนขอดูหน่อยดิใหญ่เปล่า
เฮ้ยอยากเล่น
ใหญ่เปล่ามึงอะมาโอ้ยพกมันน้อยนี่หว่า ไอ้สัส มึงมองอะไรกันฮะมองหน้ากัน ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูจะไม่เล่นแค่เนี้ย โอ้ยสัตว์
โอ้โห โอ้โห
ไปไปพี่ไปเลยไปไหนก็ไปเลย
เอาเช็ดกระจกก่อนเช็ดกระจกก่อนเช็ดกระจกก่อนโอ้โหเตะตาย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 
กูว่าแล้วแม่งมองหน้ากันแล้ว ไอ้เหี้ย แหม
เฮ้ยมันวางแผนกันตอนไหนวะ เดี๋ยวพวกมึงพุ่งใส่มานะเข้าใจป่ะหันหน้าไปพร้อมกันเลย เฮ้ยมันพูดกันไม่ได้จริงนะเว้ย
ใครไปวางแผน
แม่งรู้แม่งไอ้พวกเนี้ยแม่งจับมองหน้ากันแม่งรู้แล้ว
มองตาก็รู้ใจใช่ป่ะ
เออ
เอาอย่างนี้กรรมสิทธิ์ต้องยกไม่ให้เป็นของเจ๋งนะฮะเจ๋งโดน จ่ายตังค์ด้วย
ผมต้องกินอะไรอ่ะ
ฟรีอย่างเดียวฟรีอย่างเดียวฟรีนักเก็ตไป
เอาซอสก่อน
สรุปสองคนนั้น
แล้วมึงพี่
อดได้นะฮะนี่ครับ
ขอชิ้นดิ
สายอดนะครับตอนอดนะฮะ เจ๋งได้กินนักเก็ตฟรีฮะเจ๋ง
ขอกินนะกินนะกินทีนี้
ขอชิ้นนึงขอชิ้นนึง
เหมือนไม่ได้กินฟรีอ่ะ
ขอชิ้นเดียวขอชิ้นเดียวให้หลานหน่อยให้หลานชิ้นหนึ่ง
คุณนะว่าโอ้ยใครซื้อทองให้ใหม่อ่ะ
อ้าว ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
คนละชิ้นอ่ะ
อ้าว
โอ้โหสงสารเจ๋งว่ะที่หมด
ร้อนเปล่า เอาบิ๊กเอา
เย็ดเค
ชิ้นนึงก่อน
เหลือจริง5 ชิ้น
กลัว
เอาพี่ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาวะ4 ชิ้นก็ได้วะ
อร่อยนะ กรอบนอกนุ่มในของฟรีอร่อยจริงก็จบไปแล้วนะฮะแผนการของผมที่ทำให้เจ๋งโดนน้ำ
เหรอ
ไม่เกี่ยวกูเกี่ยวมันจัดการเลย
มันคุยกับมันกูว่าหรอ
มึงไปดูในคลิปได้
ผมจะคุยกับมันตอนไหน
จะคุยยังไงมันอมน้ำอยู่อ่ะมึงลองคิดดิอ่ะ
ผมจะคุยกับมันรู้เรื่องเหรอ
ก้อนได้เลย ไอ้เหี้ย
เอาสมนาคุณให้เฟรนช์ฟรายฟรีอ่ะ เอาไปเลยเนี่ยให้หมดนี่เลยแบ่งคนอื่นเอา
อร่อยไหมครับ
เธอลองนี้อร่อยป่ะ
ฝากกด subscribe
อร่อยเขาไปขายที่ไอ้นี่
อะไรวะ
ที่ตลาดที่ซื้อมาให้กินไง
นี่
อันเดียวกันเหรอ
เออ
หรือว่า
นี่กินก่อนเลยเจ้าของพิซซ่านะฮะ ถ้าอยากให้หมดร้านต้องเสียตังค์นะครับ
หรือเสียพิซซ่ามาให้เราเล่นเกมแบบนี้อีก แต่ไม่เอากูเปียกแล้วนะ
ผมไม่ได้วางแผนเอาไว้ผมบอกเลย
เราใช้กระจกใช้กระจกถูกกระจกถูกกระจก
คำเดียวคำเดียวเลย
เฮ้ยถูกกระจก
เธอ
โอ้โห
เธอดูลูกดิ
ถูกกระจก
อร่อย
อ่ะถูจบ
ดีมาก บอกความรู้สึกครับเป็นไงบ้าง
เธออันนี้ของเราเหรอ
มันเหม็นมากอะดอกแรกอะ
พิซซ่าดิ
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
อันนี้ของเราเหรอ
ไอ้เหี้ยพิซซ่าแม่งยังไม่ได้กินบอกอร่อย มันสุดยอดจริง เอาตอนกินนี่เอา
กินพิซซ่าต้องกินให้ถูกวิธีพี่
กินไง
ใช่ครับ
บิ๊กมึงจะกิน2ชิ้นทีเดียวเลยเหรอไหนไหนให้อย่าเพิ่งเอาออกกันก่อน
เอาแล้วครับ
นี่ฮะวิธีกินนะฮะเอาพับเลย
รับครับ
ต้องกินถูกวิธีครับ
ไหวเหรอ
แล้วก็พับอีกชั้นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตายเลยนะกูบอกนะ ถ้าเข้าไม่หมดตายเลยนะ
นี่พี่ว่า
อะไร
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยถาดนี้มันเล็กไปหน่อยนะกูว่า
นี่
เอาอร่อยดิอร่อยดิ
แต่บ้านไม่ได้กินนะเนี่ย เรียกยัดหา
เป็ดเฟ่นะ รู้เรื่อง
อร่อยพี่
ส่งมา
เลย
กลิ่นข้าวหอมเลย
นั่นไง
อายุ
เดิมแล้วปาก
ครับผมโอ้โหเผ็ด
กดฟอนต์มา
เผ็ดเหรอ
เผ็ดจี๊ดเลยเฮีย
โอ้ยกลิ่นแม่งมาเลยอะ
มึงผัดเลยอ่ะ
กลิ่นแม่งมาเลยน่าจะขี้เมา
อ๋อ นี่ครับวิธีการกินนะฮะ เราก็จะจิ้มแต่ไอ้มันเรียกว่าแฮมหรืออะไรวะ
ไหนอะ
หมดไปแล้วไง
อ้าว เบคอนเหรอแฮม
คราวนี้เหลือแต่เส้นเราก็จะให้เจ๋งกินนะฮะ
ตาวาวเลยอะ
ตอนถ่ายดิถ่ายดิป้อนเจ๋งหน่อย
เหลือเส้น
เจ๋งเร็ว
อาปาก โอ้โหพริก
เอาเร็ว ดูไปอีกดูไปอีกดูให้หมดเลย ดูหน้ามันดูหน้ามันเดี๋ยวหน้ามันจะเปลี่ยนสี เคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียด
พ่อแม่เคยสอนไว้ว่าเคี้ยวให้ละเอียดไม่งั้นจะติดคอ
อร่อย
มันเผ็ดชิบหายเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยอะเผ็ด
อร่อยแต่เผ็ดนี่ตอบดีตอบดี
อร่อยป่ะนายบน
ตอบดีน่าได้กินฟรีกล่อง เผื่อเขาดูคลิปแล้วเขาใจดีให้กล่อง
ไม่เอาอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ เป็นไงบ้าง
มันเผ็ดร้อนอ่ะ
ดูดิโคตรเท่อะ
พี่ว่างจนพี่ไม่กินแล้วอ่ะพี่เล่น
อย่างอีกคำนึง เดี๋ยวละเอียดเดี๋ยวละเอียด ถามเจ๋งนี้อร่อยเปล่า
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
พอเหอะ
อีกคำนึง
อืม
คำเดียวจะหมดแล้วก็ให้หมดไปเลยหรือไว้ไหม ดูนี่ดูนี่ ซ่อมแดงเห็นป่ะ เห็นป่ะ คำสุดท้ายเจ๋ง เอาแล้วโหนี่เมียกูยังไม่ป้อนขนาดนี้เลยนะ เอาสักทีเถอะไอ้สัส